สนับสนุนโดย Operation บิม การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
คราวนี้มาถึงคุณพ่อบ้างคุณพ่อไปรู้จักกับบิมได้ยังไงเปิ้ลเป็นคนบอกหรือเปล่าฮะ
เปิ้ลแนะนำพ่อพ่อใกล้นิดนึงค่ะ
อันนี้ อันนี้ลูกสาวเป็นคนแนะนำนะครับก็
คุณพ่อมีอะไรถึงถึงจะรับประทานฮะ
เอางี้ได้ไหมก่อนอื่นที่ผมจะเข้าเรื่องเนี่ยผมขอ เล่าเรื่องที่ว่าผมเป็นอะไรมาก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับได้ได้ครับ
นะ อ่าสวัสดีท่านดรและทีมงานผู้วิจัยทุกท่านและสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้นั่งฟังในวันนี้ผมแรกเริ่มเดิมทีเลยนะครับผมเป็นความดันสูงมาก สองร้อยสิบ ลูกสาวก็ได้ขับรถไปส่งที่โรงพยาบาลแล้วก็คอเลสเตอรอลสูงแล้วก็เป็นเกาต์ด้วยครับนะตอนนี้ระหว่าง ผมกำลังนั่งทำงานอยู่ที่บ้าน เปิ้ลก็ได้มาแนะนำผมว่าเออพ่อทานน้ำมังคุดที่ที่ระบบแคปซูลน่ะ
อืม
ผมก็เลยพูดบอกว่า
ชิดหน่อย
ผมก็เลยพูดว่าเออตอนพ่อเป็นเด็กๆเนี่ยพ่อชอบทานมังคุดมาก
อืม
ตอนแรกผมไม่ค่อยเชื่อนะไม่เชื่อเลยว่าเอ๊ะมันจะได้ผลยังไงผมก็เลยบอกว่าอ้าวมาทดลองสั่งมาเลยสั่งมาสามหลอดนะครับ สามหลอดมาให้ผมทานเนี่ย ผมก็กินครับ นะอันนี้ผมเล่าเรื่องก่อนนะครับพอเสร็จแล้วเรื่องฤทธิ์สีดวงผมด้วยนะครับตอนนี้พอผมทานอาทิตย์แรก ผมสัมผัสทุกเช้าทุกเย็นอะไรเงี้ยผมก็คำดูเขาขึ้นเป็นแบบ กรีดมาไฟอะฮะเป็นสันแข็ง ผมก็สัมผัสดูเอ๊ะเวลาเรานั่นมารู้สึกเขานิ่มลง นะอาทิตย์แรกพออาทิตย์ที่สอง ผมก็นั่งอีกพอครบอาทิตย์นะผมก็ นิสัยตัวเองว่าเออเหมือนเราถูน้ำร้อนมาแล้วหนังมันย่นอ่ะเขาก็ เรียบลงไปทีละน้อยทีละน้อยพออาทิตย์ที่สาม ผมก็ทานนี่เข้าไปอีกเขาก็เป็นเนื้อเดียวกันเรียบหมดเลยครับแล้วผมก็รวมทั้งหมดเลยนะครับว่าที่ผมทานบีมเนี่ยนะครับ อาทิตย์แรก วันละสองเม็ดนะเช้าสองก่อนนอนสองก็ยี่สิบแปดเม็ดใช่ไหมฮะพอครบสามอาทิตย์แล้วทั้งหมดผมทานบีมไปนี่นะทั้งหมดแปดสิบสี่เม็ดครับสองหลอดเนี่ย แล้วผมไปหาหมอหมอก็ถามว่าอ้าวคุณวนิช ไปทานอะไรมาความดันทำไมลดลงมา อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วคอเลสเตอรอลก็ลดลงไป เนี่ยก็ให้มาถามท่านด็อกเตอร์เนี่ยครับแล้วที่ผมเป็นเกาต์เนี่ยนะ ก่อนนี้ผมใส่รองเท้าไม่ได้ครับที่นิ้วโป้ง ที่ขาเนี่ยครับเจ็บมากเลยครับแต่ตอนนี้ผม
เจ็บ
ไม่ใกล้
ปกตินะครับ
อืมอ๋อ
ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น
ก็คือความดันลดลง
ครับ ครับถูกต้องครับรถ
ก็คือเริ่มเริ่มแรกจะดูแลเรื่องความดันแต่แต่สิ่งที่หายไปก่อนคือริดสีดวง
ครับ
ริดสีดวงดีขึ้น
ที่สีดวงครับ
สามสาม
เลย
หาดีขึ้นครับ
อาทิตย์ที่คุณพ่อเล่าให้ฟังว่ามัน
อ่าฮะ
ตอนนี้อ่า
เรียบเรียบไปเลยอะค่ะ
อ่าฮะ ก็ตามมาด้วยเรื่องของความดัน
เรื่องความดันแล้วก็คอเลสเตอรอล
แล้ว ผม
คอเลสเตอรอล
แล้วก็เกาต์
ผมเป็นคนพูดตรงนะลูกสาวถามว่าหายดีแล้วหรือพ่อ ผมสามารถที่จะเปิดให้ลูกถ่ายเลยนะฮะอันเนี้ยผม
เดี๋ยวฮะอย่าตกใจฮะ
เราพูดออกมาเรื่องฟัง
เปิดรองเท้านะฮะเปิดรองเท้าให้ลูกสาวดูเท้าว่าหายจากเท้านะฮะ
อันอันนี้ผมไม่อายนะครับเพราะลูกเต้ากันไม่อาย
เปิดก้น
อยากให้เขาถ่ายมาแล้วมาโฆษณาออกมาเลยครับ ว่าเราหายจริงไม่ใช่มาโกหก อันนี้ผมชอบอย่างนี้ทำอะไรต้องตรงไปตรงมา
เออ
ยังยังไม่ต้องถ่ายรูปมาก็ได้นะครับ
นะฮะ อาจารย์ครับผมผมถามเป็นข้อมูลความรู้
เดี๋ยวผมขออนุญาตอีกสักนิดนะครับ
ครับ
ครั้งแรกที่ผมมาขึ้นเวทีอันนี้ผมได้เรียนกับท่านดอกเตอรแล้วว่าเพียงสามอาทิตย์เนี่ยมันอุปทานหรือเปล่า
อื
อ่า
ม
ท่านดอกเตอรคงได้ยินผมพูดวันนั้นครับ
จำได้
อ่ะแล้วเป็นยังไงครับเป็นอุปทานไหมฮะไม่ใช่ใช่ไหมอาจารย์
อ่า แล้วท่านดอกเตอรก็วินิจฉัยให้ผมฟังครับผมถึงเชื่อนะฮะ
ครับ สามอาทิตย์เนี่ยสามอาทิตย์เนี่ยอันมันอาจจะอุปทานก็ได้
ว่า รักษาได้จริงๆครับนั่น
แต่แปดสิบสี่เม็ดเนี่ยหายนี่ไม่อุปทานแล้วนะ
ไม่อุปทาน
ครับ
แปดสิบสี่เม็ดนะ
ครับผม
เออ
จะได้ไปบอกว่าถ้าอยากจะให้ริดสีดวงหาย
ครับ
กินถึงแปดสิบสี่เม็ด ได้ไหม
เพราะ
ขั้นต่ำขั้นต่ำ
เพราะผมจดไว้นี่ฮะจดทุกวันครับผมมีสมุดเล็กๆผมจะโน้ตไว้
ครับ ก็จริงๆประสบการณ์ของคุณพี่เนี่ยเป็นประโยชน์เพราะว่าคุณพี่ก็เป็นท่านแรก
ครับ
ที่มาเล่าให้ฟัง
ครับ
ว่าเรื่องอาการริดสีดวงเนี่ยมันหายไป
ครับ
นะฮะก็ต่อมาคนเป็นเราก็แนะนำแบบนี้ครับ
อืม
แล้วก็ทุกรายครับ
จะอธิบายได้ยังไงครับว่าริดสีดวงหาย
มันดีขึ้น
ความดันโลหิตลดลง คอเลสเตอรอลในเลือดลดลง
เอาอะไรก่อนดี เอาริดสีดวง
อุ้ย อาจารย์อธิบายพร้อมกันเลยได้ไหมฮะเพราะว่าเวลาเดี๋ยวเวลารับประทานนี่มันรับประทานเม็ดอยู่แล้วฮะ
เอาล่างขึ้นใช่ไหมเอาล่างขึ้นบน
เพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องอธิบายพร้อมๆกัน
ค่ะ ริดสีดวงนี้มันเกิดจากการที่ว่า เราเบ่งเยอะเกินไปนะคะบางทีอาจจะอุจจาระแข็งถ้าเราเบ่ง
ครับ
พอเบ่งเนี่ยหลอดเลือดดำบริเวณนั้นมันจะโป่งออกนะฮะพอมันโป่งออกมันโดนระคายเคืองด้วยอะไรก็ตาม
ครับ ที่เห็นเป็นเนื้อหลุดออกมานั่นนะฮะเป็นติ่งเนื้อนั่นน่ะ
ฮะมันก็จะก่อให้เกิดการอักเสบพอเกิดการอักเสบขึ้นร่างกายมันมีกลไกซ่อมแซม
อืม ครับ
มันก็จะสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมามันก็เลยเป็นก้อนที่สีดวงและภายในก็จะมีหลอดเลือดอยู่ซึ่งมันโป่งอยู่เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ย
อืม
เวลาเราเบ่งเนี่ยมันจะโป่งใหญ่ออกมานะฮะ
มันจะพรุนออกมา
หาถ้าสมมุติว่าอุจจาระแข็งผ่านพรุบออกมาเนี่ยมันอาจจะไประคายหลอดเลือดในนั้นแล้วก็เลือดแตกอาจจะมีเลือดสดๆออกมาก็มีนะฮะ
ครับ อืม
อันนี้ก็ลักษณะของริดสีดวงถามว่าบิมไปทำอะไร อันนี้ถ้าดูผลของ จี เอ็ม วัน ก็คือ จี เอ็ม วัน สามารถลดการอักเสบ
อืม
เพราะฉะนั้นการอักเสบก็จะหายไปพอการอักเสบหายไปเนี่ยอาการบวมอะไรมันก็จะลดลง
ครับ
แล้วก็มันทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยยืดหยุ่นดีขึ้นถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเลือดก็ไหลกลับได้ดีขึ้น
ครับ อืม
ฉะนั้นก้อนมันก็ยุบลง
คือเราอธิบายคำว่าอักเสบ ได้หลายๆหลายๆอาการ
อักเสบก็เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันนั่นแหละ
และอาการของมันก็คือมีทั้งบวมทั้งคัน
ค่ะ ค่ะ
ทั้ง
มีทั้งมีปวดแสบปวดร้อนอะไรพวกนี้ค่ะ
ปวด อ่าพวกนี้เป็นอาการที่เกิดจากการอักเสบอ่า
การอักเสบค่ะ
ฮะต่อครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
แล้วความดัน
ความดันก็คงจะผนังหลอดเลือดมีความยืดหยุ่นดีขึ้นคือถ้าผนังหลอดเลือดมันยืดหยุ่นไม่ดีเนี่ย
อืม
ใช่ไหมฮะมันก็เหมือนกับการปั๊มไปในท่อแคบๆถูกหรือเปล่า
คือหัวใจมันเท่าเดิม
มันก็จะต้องปั๊มแรงขึ้นอ่า
อ่า
ปั๊มแรงขึ้นความดันมันก็สูงขึ้น
ครับ
แต่ถ้ามันมีความยืดหยุ่นเนี่ยการปั๊มมันก็ไม่ต้องแรงถูกไหมฮะมันก็ไปได้อันนี้ก็จะทำให้ความดันลดลงมาได้
อืม แล้วคอเลสเตอรอลครับ
ค่ะคอเลสเตอรอลอันนี้นี่ก็มีผลที่ทดลองที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ว่ามันสามารถไปลดการเกาะของพลักของ แอล ดี แอล เนี่ยกับผนังหลอดเลือดได้
อืม
แล้วมันก็อาจจะมีผลบางอย่างที่จะไปลดการสร้างคอเลสเตอรอลตัวที่ไม่ดีนะฮะ
อย่างอย่างกรณีของคุณพ่อ วันนี้ยังรับประทานอยู่ไหมครับ
ทานทุกวันเมื่อเช้าก็ทานครับ
ทานทุกๆวัน
เมื่อเช้าครับทานทุกวันนะครับ
วันละกี่เม็ดครับ
เช้าสองเย็นสอง
เช้าสองเย็นสองต่อไปเรื่อยๆจะทำให้มีสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างครับอาจารย์
สุขภาพดีถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีครับ
ครับขอให้สมบูรณ์ปากตามที่ท่านด็อกเตอร์ให้ก็แล้วกัน
<laughs> เดี๋ยวสักร้อยสิบแล้วเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ
ไม่เป็นไรครับ
ทำไมถึงจะอยู่ได้ถึงขนาดนั้นฮะอาจารย์
เพราะ
ครับผมคือหนึ่งร้อยยี่สิบปีนี่มันคือ limit ของคนนะนะ
อ่าฮะ
ถ้าเราก็อยากจะอยู่หนึ่งร้อยสามสิบปีผมบอกว่าเป็นไปไม่ได้
อืม
ถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบมันคือ limit
เอาอย่างนี้อายุเท่าไหร่ไม่เป็นไรแต่สุขภาพมันแข็งแรงขึ้นเพราะอะไรฮะ
สำคัญ ครับ ก็ แหมคุณต้นก็มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล ครับ
อ่ะมันมันอธิบายแบบนี้คือผมพยายามจะบอกว่าถ้าเกิดเราเราไปพูดกับคนทั่วๆไปหรือคนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันเนี่ย
ครับ
จะบอกว่าภูมิคุ้มกันสมดุลเขาเขาจะงงไหมฮะ
ครับคือเวลาเราพูดถึงภูมิคุ้มกันสมดุลหมายความว่าไงฮะหมายความเม็ดเม็ดเลือดขาวที่ธรรมชาติสร้างให้เรามาเนี่ย
อืม
สองหมื่นล้านถึงห้าหมื่นห้าพันล้านเม็ดในตัวเราเนี่ยนะครับ ทำหน้าที่ต่อต้านสิ่งแปลกปลอมจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามา รวมทั้งลดอาการอักเสบทั้งหลายแหล่นะครับด้วยกลไกต่างๆผ่าน ผ่านเม็ดเลือดขาว ที่ทำหน้าที่สื่อ สี่ตัว
ครับ
นะฮะคือเรียกต่างก็เรียกว่า ที แอล T cell นะครับ
อื ม T cell
ที เอช หนึ่ง ที เอชสองที
เอสอง
เอช สิบเจ็ด แล้วก็ T-reg
อืม
นะครับ หน้าที่ของเราถ้าเราอยากให้มีภูมิคุ้มกันสมดุลให้สี่ตัวนั้นน่ะทำหน้าที่ให้มันสมดุลกัน
อืม
ให้มันสมดุลกันทำหน้าที่ร่วมกันอย่างสมดุล
อืม
พูดอย่างนี้มันง่าย
ครับ
แล้วผมก็เชื่อว่ามันเป็นแนวคิดที่หลายๆคนคิดแต่ไม่พูด
อืม
ไม่กล้าพูดแล้วก็คงจะถามว่าแล้วคุณคุณรู้ได้ยังไงว่ามันจะสมดุล แล้วถ้ามันสมดุลคุณทำได้ไหม
อืม
ขณะนี้เนี่ยทีมงานของเราพูดแล้วพูดดังๆแล้วที่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็เพื่อพูดหลักการเนี่ยครับ
อืม
นะครับเพราะเราทำได้
อืมอ่า
เพราะเราทำมันได้แล้วก็เป็นคณะนักวิจัยคณะแรกของโลกที่ทำมันได้จริงๆไม่ว่าอาการไม่สมดุลตรงไหนก็ได้ครับ
ครับ เอาละครับและนั่นก็คือที่มาของการดูแลสุขภาพที่แข็งแรงของคุณเปิ้ลกับคุณพ่อด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ
Operation บิม หรือ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation บิม ไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ